ล่าสุดนะคะเขมรหน้าแหกยับโป๊แตกกอบท่าจากหนังไทยไปหากินมั่นหน้าเปิดสำนัก บอกเป็นของตัวเองสุดท้ายสู้จริงไม่ได้ ล่าสุดนะคะเพจอาเซียนมองไทยได้โพสต์ข้อความว่าคุณพันนาตอนทำหนังองค์บาก น่าจะบอกในหนังให้ชัดเจนหลายๆครั้งว่าท่าทางการต่อสู้ในหนังเป็นแค่ท่าที่คิดค้นขึ้นเพื่อการแสดง ใช้ต่อสู้จริงไม่ได้ เพื่อคนที่ขาดวิจารณญาณในการรับชม แยกแยะความจริงกับหนังไม่ได้ ตอนนี้เลยเละเทะ ข้างบ้านเอามาใช้กันเป็นบ้าเป็นหลังไปหมด ขนาดเอาไปเปิดสำนักหากินกันจริงจัง แต่ยังไม่เห็นใครบ้าพอ เอาไปสู้จริงบนสังเวียนแค่นั้นเองครับ โดยก่อนหน้านี้ก็มีกรณีดราม่าของมวยไทยกับกุนขแมร์ ซึ่งก่อนหน้านี้กัมพูชาอ้างว่าไทยได้นำศิลปะการต่อสู้ของพวกเขามาประยุกต์ใช้ และปรับเป็นมวยไทย ก่อนจะโด่งดังไปไกลสู่สายตาชาวโลก จนถูกรับรอง โดยคณะกรรมการโอลิมปิก และพาราลิมปิกแห่งสหรัฐอเมริกา เป็นที่เรียบร้อย มีลุ้นจะถูกบรรจุเป็นหนึ่งในชนิดกีฬา เข้าชิงชัยเหรียญทองในอนาคตอันใกล้ โดยก่อนหน้านี้เจ้าของฉายาจาพนมแห่งกัมพูชาได้โพสต์คลิป ขณะที่ตนเองกำลังโชว์ลีลามวยกัมพูชา พร้อมใส่แคปชั่นว่า ผมดีไซน์ศิลปะป้องกันตัวขึ้นมา ไม่ได้เขียนหรือกำกับหนัง ขอบคุณชาวกัมพูชาที่สนับสนุนกันเสมอมา ภูมิใจในความเป็นกัมพูชา โดยชาวเน็ตนะคะได้แห่จับผิดศิลปะป้องกันตัวที่อ้างว่าเป็นของกัมพูชา โดยได้กล่าวว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ การใช้ท่าต่างๆเป็นการฝึกฝนกล้ามเนื้อที่ดี แต่ชุดแต่งกายในการใช้เชือกพันมือและแขน เป็นกีฬามวยชนิดหนึ่งในไทย และในประเทศพม่าเรียกว่า เล็ดเวยในอดีตจนถึงปัจจุบันกัมพูชาไม่เคยมีการชกมวยที่ใช้เชือกมัดมือและแขนแบบนี้ คงมีแต่ในประเทศพม่าและประเทศไทย ซึ่งลดจัดการแข่งขันลงเนื่องจากทำให้คู่ต่อสู้อาจเสียชีวิตได้ เวลามองเราจะเห็นเป็นวัฒนธรรม หรือกีฬาประเทศอื่นไป ผลของการดูองค์บากเยอะสินะเนี่ย Thank you for loving มวยไทย ขอบคุณที่รักมวยไทยนะ บางคนบอกว่าต้นตำรับทำไมเพิ่งทำวิดีโอเผยแพร่ ทำไมไม่ส่งเสริมอนุรักษ์ตั้งแต่เมื่อ ห้าสิบ หกสิบ หรือ หนึ่งร้อย ปีก่อน ทำไมเพิ่งจะมาทำ พอเห็นพี่ไทยส่งเสริมอนุรักษ์จนมีชื่อเสียงระดับโลกก็มาอ้างทันที เช่นเดียวกันกับโขนและประเพณีสงกรานต์ อย่างนี้จะเรียกว่าใครก๊อปของใครกันแน่ สำหรับท่าทางดังกล่าวของไดเสาเจ้าตัวลงคลิปเพื่อโปรโมทเพราะได้เป็นหนึ่งในนักแสดงของหนังดังกัมพูชาอย่างเรื่อง หนุมาน Shadow Master ซึ่งสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า แล้วมาบอกว่าตัวเอง ไอ คิว สูงอันดับ สิบห้า ของโลกด้วยนะ ภาพยนตร์กับความจริงมันยังแยกแยะไม่ออกเลย คอมเมนต์ต่อบอกว่าต้องขอบคุณ คุณพันนาฤทธิไกรกับพี่ปรัญญาปิ่นแก้วที่สร้างท่าช้างกูอยู่ไหนมานะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นอกจากเขาจะเป็น Original of กุนขแมร์แล้ว เขายังเป็นต้นกำเนิดของมวย ยงชุนกังฟูรวมไปถึงพลังคลื่นเต่าสถานฟ้า ผู้เฒ่าเต่าก็มาเรียนที่นี่นะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาว่า เขาแยกไม่ออกจริงๆหรอมั้งว่าอันไหนของจริง อันไหนโลกมายา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนเขมรเอาไปสู้จริงครับในสนามมวย แขนขาหัก หลับหามลงเวทีเกือบทุกรายเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สู้จริงได้ครับ ผมเห็นมาแล้ว แต่คนที่สู้ส่วนมาก กระดูกหัก มีชื่อเสียงคนเขมรภูมิใจ พอใช้ท่าต่อสู้นี้สุดท้าย ลงไปนอนกระดูกหัก หรือไม่ก็นอนชักกระตุกกันเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาว่า มันเป็นท่าที่ใช้ป้องกันสีข้าง และใช้ปลายคางหักขาคู่ต่อสู้ครับ คอมเมนต์ต่อมาว่า พี่จาพนมคิดท่าทางการต่อสู้ในหนังทำเอาข้างบ้าน วาวุ่นกันเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาว่า ต้นฉบับกลับมาเจอในหนังต้มยำกุ้งเนี่ยนะ คอมเมนต์ต่อมาว่า คงจะดูหนังเยอะแล้วก็อินเกินไป ขอบคุณที่ส่งเสริมหนังไทยขอบคุณมากครับ คอมเมนต์ต่อมาว่า คนไทยไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นแค่การแสดง เลยไม่มีใครฝึกตามค่ะ ส่วนใครจะฝึกก็ช่างเขาเถอะ นอนหยอดข้าวต้มเมื่อไหร่ก็จะรู้เอง คอมเมนต์ต่อมาว่า การศึกษามีผลต่อการดำรงชีพ ก๊อปทุกอย่างแม้แต่ท่าในหนังเนี่ยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ท่านี้เขามีในกำแพงครับ ไปดูได้ตอนนี้ช่างเร่งมือแกะสลักอยู่ ยังไม่เสร็จดี ได้ดูกันแน่นอนเลยครับ รอรอรอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กางแขนออกปุ๊บ คู่ต่อสู้ก้านคอเอาหลับปั๊บ จะหาว่าไม่บอกไม่ได้นะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นการ์ดที่ท่าสวยแต่ช่วงโหว่เพียบ การเตะการถีบยาก รูปมุมบนขวานี่ยื่นไปหาเท้าชัดๆ แถมวางเท้ากะจะไม่ให้หลบอีก รับเท้าเต็มๆ แบบนี้เขมรชอบ คอมเมนต์ต่อมาว่า ท่านี้เขาทำให้เข้ากับหนังเป็นท่าที่แสดงออกมาให้เหมือนงาช้าง คอมเมนต์ต่อมาว่า จริงๆในมวยวันก็มีนักมวยที่ใช้ท่านี้อยู่ แต่คงอยากโชว์เพื่อ entertain มันไม่ได้ผลอะไรเท่าไหร่กับการชกจริงๆ คอมเมนต์ต่อบอกว่า ถ้าเก่งจริงอย่างหนังป่านนี้เฉินหลงไม่มีตู้เก็บเข็มขัดแชมป์โลกไปแล้วหรอครับ คอมเมนต์ต่อบอกว่ายังมีท่าพี่มัมในหนังบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมอีกนะครับ ที่ยังไม่ได้เอาไปเลียนแบบ คอมเมนต์ต่อบอกว่า ประเทศนี้เอาทุกอย่างจริงๆ ก๊อปทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่ว่าประเทศไหนก๊อปหมด คอมเมนต์ต่อบอกว่า ทั่วโลกเขารู้หมดยกเว้นเขมรจัดท่าถ่ายรูปกันคึกคักมาก คงจะดูหลายรอบ คอมเมนต์ต่อบอกว่า คนเขมรเขาภูมิใจมากๆเลยนะครับ กว่าจะแกะท่าจากในหนังได้ครบ ไหนจะฝึกอีกเป็น สองปี สามปี อย่าไปทำลายความศรัทธาที่พวกเขาบูชาต่อพี่จาพนมเลยครับ เห็นใจครับ คลั่งกันมากเผลอๆ อาจจะบรรจุลงในหลักสูตรวิชาพละด้วยนะ คอมเมนต์ต่อบอกว่า ผมไม่ใช่นักมวยผมยังมองออกเลยครับ ว่าท่าทางการต่อสู้เขาคิดเพื่อเป็นการแสดง เพื่อให้ท่วงท่าอ่อนช้อยสวยงาม ถ้าต่อสู้จริงเขมรแขนขาหักแน่นอน การต่อสู้จริงๆท่วงท่าต้องมั่นคง ทั้งการตั้งรับและการโจมตี คอมเมนต์ต่อบอกว่า ฝั่งเรามีต้มยำกุ้ง ฝั่งเขาคงจะมีแต่ข้าวต้มเกลือ คอมเมนต์ต่อบอกว่า เขาบอกว่าวิชาของเขาเคยปราบสิงโตสมัยก่อน เพื่อปกป้องบ้านเมืองแต่เอ๊ะ ในเอเชียเราไม่มีสิงโตนะ เพราะสิงโตอยู่ประเทศนอกโน่น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกขแมร์มันจะรู้หรือยังว่าท่าช้างกุยอยู่ไหนไม่ใช่ท่าศิลปะมวยไทย แต่เป็นท่าแสดงหนังของจาพนม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ท่าแบบจาพนม ถ้าใช้จริงนี่ช่องโหว่เพียบ ที่จะโดนคือเท้าตรงก้านคอ เปิดก้านคอดีเหลือเกิน ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในการต่อสู้บนเวทีนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คุณภาพประชากรก็จะประมาณนี้แหละนะ ประเทศข้างบ้านเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทั่วโลกเขารู้กันหมดว่าท่ามวยต่างๆเป็นแค่การแสดง นำมาใช้ในชีวิตจริงไม่ได้ แบบกังฟู เส้าหลินไง เพราะว่าเส้าหลินออกแสดงทั่วโลกได้เงินเพียบ กีฬาการต่อสู้ทำให้ร่างกายแข็งแรง แบบยิมนาสติกมวยไทยไปต่อย ไปฝึกสอนที่ต่างประเทศก็ได้เงิน แต่บกตล่ะ ได้ไหม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูที่ผลงานของเขามีแชมป์เกิดขึ้นกี่คน มวยไทยทุกสำนักคงไม่ได้ฝึกท่าเหล่านี้เพื่อใช้ต่อสู้ แต่มีแม่ไม้มวยไทยหลายมุก จึงต้องฝึกทางแก้กันให้ได้ นอกจากนี้ยังต้องดูแลร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาบอกอยู่นะครับ พันนากับจาพนมคิดค้นเพื่อใช้ในการแสดง ภาคสามจาพนมคิดเองทั้งหมด ท่ารำ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ